กินเปล่า โอ้ยโอ้ยโห โอ้โอ้โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่อง GP-EXOtic PET วันนี้นะครับเราจะมา ให้อาหาร กบ Budget Frog หรือว่าน้องยิ้มนั่นเองนะครับ <laughs> ก็วัตถุดิบวันนี้นะครับนี่ ก็คือกุ้งขาวนะครับผมซึ่งนะครับกุ้งขาวเนี่ยถ้าให้บ่อยก็ไม่ดีแต่นานๆให้ทีเป็นอาหารเสริม ได้นะครับผมเพราะว่ากุ้งเนี่ย ค่อนข้างจะย่อยยากนิดนึงนะครับผมวิธีการให้ก็จะ ทุบหรือไม่ก็หั่นให้เนื้อของกุ้งเนี่ย เละหรือว่าให้มัน ยังไงช่วยระบบย่อยของน้องกบด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหั่นกุ้งยังไงให้กบบัดเจ็ต กินนะครับผมปกติเนี่ยผมจะให้เป็นลูกปลานะแต่วันนี้ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์นะครับแล้วก็เสริมแคลเซียมให้กับน้องกบด้วยนะครับผมก็เลยให้เป็นกุ้ง นะครับมาทางนี้ ก็ <laughs> เตรียมไปแล้วนะครับผม นี่นะครับผมอันดับแรกก็แกะ กุ้งนี่ โอ้โห มันมีมันด้วยเว้ยเฮ้ย ส่วนนี้ผมว่าเอาไปให้เต่าดีกว่า เอาไปให้น้องเต่าญี่ปุ่นกินดีกว่านะผมว่าเนี่ย ส่วนเนี้ยเพราะเต่าญี่ปุ่นมันกินได้ไง ดีไหมไปเอาไปให้เต่าดีกว่ามา นี่ก็คือเต่าญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะนี่วางไว้ให้เลย เดี๋ยวน้องเต่าก็จะมาแทะกินเองเนาะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับเอามาอาบแดดเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปหั่นกุ้งให้กับกบบัดเจ็กต่อกันดีกว่านะเพื่อนๆนะไปเลย ครับต่อไปนะครับเราก็จะ หั่นกุ้งเนาะ จะหั่นแบบนี้ก็ได้นะมันมีอยู่4ตัวใช่ไหมอ่ะ 1 2 3 4นะครับผม เนื้อกุ้งเนี่ยตีเลยเพื่อนๆตีแบบนี้เลย ให้มันแตกๆนะ ประมาณนี้ แบบนี้นะครับผมให้น้องกบกินเพื่อที่จะให้น้องกบเนี่ย ย่อยง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าลองสังเกตดูนะถ้าเกิดว่าเป็นก้อนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ย่อยขึ้นมาแล้วก็เนื้อกุ้งเนี่ยเน่าเกิดเป็นแก๊สนะครับ น้องกบอาจจะเสียชีวิตได้ นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือสถานที่ที่เราเลี้ยงกบบัดเจ็กนั่นเองนะทำไมถึงเลี้ยงในลิ้นชักนะครับ ประหยัดพื้นที่ง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็เราไม่ต้องไปเจาะเลยเพราะว่ามันมีรู มีร่องระบายอากาศอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูบัดเจ็กกบบัดเจ็กตัวแรกนะครับผมมาดูว่ามันจะกินอาหารไหมนะ นี่นะครับ โอ้ย น้องยิ้มของเรา เดี๋ยวมาดูจะกินไหมเอาชิ้นใหญ่ดีกว่าเนาะตัวนี้ตัวใหญ่ เอ้ย กินเปล่า โอ้ยโอ้ยโห โคตรโหดโคตรโหด <laughs> ถ้าเป็นมือเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เสียวเสียว เดี๋ยวรอน้องกบกินเสร็จเราค่อยไปเปลี่ยนน้ำให้น้องกบแล้วกันเนาะมาดูตัวต่อไป โอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย นะเอาชิ้นนี้แล้วกันเฮ้ยลูกพี่เอาเปล่า เฮ้ยลูกพี่ โอ้ย เข้าไปแล้ว เฮ้ยเอามาอีกอ่ะนี่ เฮ้ยเอ้ยตัวนี้เรียบร้อยเว้ย อีกเอ้ยตัวนี้เรียบร้อยเว้ย หมดแล้ว มากินหมดแล้วนะเมื่อกี้เห็นป่ะ เออตัวนี้เรียบร้อยตัวเมื่อกี้ไม่ไหวนะตัวเมื่อกี้กระโดดสวบเลย มาดูตัวนี้ อ้าวไปไหนแล้ว ตัวนี้ อ่ะชิ้นนี้แล้วกัน โอ้โห อ่ะเอาป่ะลูกพี่ เอาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอ้โอ้ย เสียววาบเสียววาบ <laughs> โอ้ เป็นไงบ้างเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นว่ามันน่ารักน่ารักนะ มา อันนี้เป็นตัวผู้ของเรา นะครับผมโอ้จะกินไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ยกินเปล่า เอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ย ผมปล่อยนะเมื่อกี้ผมตกใจ <laughs> มันงับไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวคีบให้โดนก่อน อึ๊บเอ้ยลูกพี่ ลูกพี่อะ เอ้ยกินเปล่า เอ้ยหรือว่าไม่กินแล้วเนี่ย งับไม่โดนนี่จะไม่กินเลยเหรอ อุ้ย เฮ้ยโดนแล้วเห็นป่ะ นี่นะครับผมโดนแล้ว โอเคครับเพื่อนๆครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมให้อาหารน้องกบแล้วก็มาดูว่าถ้าเราจะให้กุ้งเราหาปลาไม่ได้เนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อให้กบย่อยง่ายนะครับผมแล้วก็ วันนี้ก็มาอัปเดตน้องกบด้วยนะครับ เห็นเพื่อนๆถามเข้ามาว่าน้องกบยิ้มหายไปไหนนะครับ อยากดูจังเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้อาหารน้องกบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่ถ้าใครนะครับ ถ้าใครอยากจะดูน้องกบวิ่งแข่งกันนะครับ ผมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าทำได้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะ บ๊ายบายครับผม